ทุกวันนี้บางรักต้องเปลี่ยนแปลง ต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกว่านี้ วันนี้ผมถึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะกลับเข้ามารับใช้พี่น้องชาวบางรักให้ได้ อีกครั้งหนึ่ง มันรู้สึกเป็นความผูกพันอย่างหนึ่ง สำหรับชาวบางรักที่มีให้ผมตลอด 28 ปีที่ผ่านมาที่ผมได้รับใช้พี่น้องชาวบางรักที่เราเคยช่วยเหลือกันเราก็ยังรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องผมได้เห็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายที่ไม่ได้รับความยุติธรรมท่อระบายน้ำตามชุมชนความสะอาดความสกปรกในพื้นที่ จริงๆแล้วเนี่ยเขตบางรักผมว่ามันต้องดีกว่านี้ ผมมุ่งหวังว่า 16 ชุมชนในเขตบางรักน่าจะมีส่วนร่วมในการจัดทำงบประมาณเพราะที่ผ่านมาตัวแทน 16 ชุมชนนี่ไม่เคยได้รับโอกาสในการที่จะมาร่วมกันพิจารณางบประมาณเลย เรื่องความสะอาด เรื่องความปลอดภัย เรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ ที่ในพื้นที่บางรักเรายังทำงานแบบไม่ดีพอ ถ้าผมมีโอกาสได้กลับมารับใช้ให้กับพี่น้องชาวบางรักผมจะทำให้บางรักเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มากกว่าที่เป็นอยู่นี้ครับ